ทอดปีกไก่กับทอดเนื้องัว แกงเห็ด ผักตำแตงแล้วก็ข้าวเหนียวด้วยค่ะ นี่ข้าวเหนียว มากินนำกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะมาพ้อกับหอมอีกแล้วค่ะมื้อนี้หอมสิพามากินตำกินข้าวเที่ยงด้วยค่ะ กินแล้วหอมก็สิไปเฮ็ดงาน หอมก็มีตำแตง แกงเห็ดด้วยค่ะ แกงเห็ด แล้วก็หอม ผักลวก แล้วก็ หอมแขกด้วยค่ะ หอมแดง ก็มีเอ่อทอดปีกไก่แล้วก็ ทอดเนื้อด้วยค่ะ มีข้าวเหนียวน้ำข้าวเหนียวกล้องบางไงนึง นี่ค่ะข้าวเหนียว ก่อนอื่นเดี๋ยวขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หอมอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็มากินนำกันด้วยค่ะ สุขุสุขคนทั่วโลกทั่วอีสานทั่วเอเชีย อ่าสุขุสุขคนด้วยค่ะหอมเอิญสุขุสุขคนด้วยค่ะ มากินนำกันด้วยค่ะ มามาแซ่บๆ หอมก็ไม่ได้ลงคลิป อาทิตย์หนึ่งกะ คลิปสองคลิปจังสินะแต่ว่าคลิปอาทิตย์หนึ่งคลิปเดียวบ่แม่นคลิปสองคลิปขอโทษได้หลายเบาผิด <laughs> มาค่ะมากินนำกัน หอมลองไอ้ ไอ้ตากเนื้ออยู่ในเตาอบเด้อค่ะ เป็นพัดลมเป่า มันก็แห้งอยู่นะคะแห้ง แล้วก็ทอดปีกไก่มาสักมาค่ะแซ่บๆ อันนี้แกงเอ แกงเห็ดเพิงใส่เห็ดเข็มทอง อืม มีแต่แนวแซ่บๆมาค่ะ มามา แซ่บๆ แฟนบ่อยู่แฟนไอ้ไปเฮ็ดงานด้วยค่ะ อืม ซ้ำเนื้อแดดเดียว ตอนนี้บ่ายโมงเก้าองศา ลบเก้าองศา อยากกินตำแตงเผ็ดๆ อืม เผ็ดสะใจ อันนี้ผักอิหยังกรอบผักเขียวปีเด้อค่ะ หอมไปซื้อมาโลนึงแล้วหอมก็ลวก เห็ดเผิ่ง ป๊าดเผ็ดเอาโหเลย สมกับอยากเผ็ด อยากกินเผ็ด ทอดปีกไก่ น้ำตำแตงแซ่บๆ ถ้าหอมกลับไปหาสาของบ่ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่า หอมไปงานซุมื้อนำ แต่ว่าหอมก็กลับไปหาทุกคนเด้อค่ะ พูดถึงผักกาดเขียวปีมันก็บ่หืนนะ โลละเก้าสิบเก้าคน แซ่บ หิมะตก ทอดไก่ก็แซ่บ แซ่บ ตำแตงเผ็ดเผ็ด หอมก็อิ่มแล้ว อิ่ม อิ่มแล้ว หอมก็สิไปแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมน้ำเด้อค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะบัดดี